เคยมี TikTok แล้วก็ลืม password ไป แล้วก็เลยไม่กลับไปดูอีกต่อไปค่ะ ก็เลยไม่ได้ติดตามเทรนด์อันนี้อ่ะ แต่อยากเต้นเป็นนะงำงำงำอ่ะ
เออ แปดปีแล้วใช่ไหมที่คบกันมากับจันจิ
ใช่ขอรับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยขึ้นมาเชียว
ครับ
ค่ะ ชื่นชอบอะไรในจันจิคะ
เขาก็เป็นเป็นน้องที่น่ารักมากๆครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบคอย support เราอย่างเงี้ยพี่ครับแล้วก็เป็นคน กตัญญูดูแลคนที่บ้านอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เออก็ happy ที่ได้คบกันอะไรเงี้ย
เขา support เราในในแง่ไหนบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกมาเต้นก็จะเรียกมาเต้นนี่แหละฮะแล้วก็ ก็ใช่ครับแต่เขาก็จะช่วยผมตลอดเพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนแบบ เออจะเจองานเต้นงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ครับ ก็เลยก็จะมีเขาคอยซ้อมให้บางที
มีเออ
อ่
แบบ
มีคนซ้อมส่วนตัวอย่าง
า
แล้วก็บางทีก็เป็นคนต่อบทให้ผม
นี้ อ่า
ครับแต่ว่าเรื่องคือเธอเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ให้ต่อ
เออ
จูบเยอะไปหน่อย
เพราะว่า love scene เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบท
จูบจูบเยอะครับ
เออ
แล้วแล้วคุณมี feedback ไหมพอละครออกอะไรอย่างเงี้ยมีไหมนิดนึง
กับเขาเหรอครับ
ใช่ก็พอเขาเห็นว่าแบบโอ้โหภาพมันแบบ <laughs> ขนาดเนี้ย
เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นผมแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
แบบในชีวิตจริงอ่ะผมไม่เหมือนเก้าก้าเลย
เออ
ครับอืมบอกทำไมในละครดีจังอะไรเงี้ยอืม
เออ
แล้วเราทำไง
ผมก็ทำตัวไม่ถูกผมก็เออมันก็เป็นละครนะครับเขาก็มันเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
อืม
พี่โอหน้าแดง
อืม
ใช่หูก็แดง
เท่าที่รู้มาเนี่ยโอ้เนี่ยมีไอดอลในวงการบันเทิงก็คือเอ่อคุณอนันดา
ใช่ฮะ
ล่าสุดนางคุกเข่าขอแฟนแต่งงานแล้วนะโอ้
มือถือผมอะครับสั่นแล้วผม พี่ผมได้เข้าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วฮะ ดีใจก็
ก็เห็นว่าโอ้ก็คือแบบว่าเออทำตาม step ไอดอลว่าหล่อมากขนาดญาญ่ากับพี่แบร์ยังต้องชมอะ ว่าแบบโหยแบบหล่อแบบหล่อปะล่ำปะเหลือแบบหล่อแบบ
โอ้โหครับ ขอบคุณมากเลยครับ
หล่อจริงๆเหมือนแบบนั่งดูกับพี่แบร์
ค่ะ
แล้วพี่แบร์ก็แบบ หล่อจังวะ
เออ
<laughs> แต่แต่หล่อจริงๆค่ะ
แล้วพี่แบร์เขาไม่ว่าหรอเพราะว่าเรื่องนี้นี่คือแบบ love scene พวกคุณเยอะมากเห็นบอกว่าเยอะที่สุดในชีวิตเลย
ทำอะไรอ่ะเออ
ต้องจูบให้ชิน ต่อไปได้เลิกอาย เขินเมื่อไหร่ต้องโดนลงโทษ
ไม่เอา ไม่เอายังไม่ได้แปรงฟันเลย เยอะสำหรับย่านี่คือเยอะที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งตอนแรกอ่ะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แต่จริงๆมันก็
อืม
make sense นะคะ เพราะว่าแบบแบบมันรักกันมากในช่วงแรกแล้วก็หายกันไป
อืม
พี่แบร์
อืม
อ๋อค่ะคำถามคือ
อืมคำถามเขาไม่ว่าหรอ หรือว่ามีแบบ
ไม่ว่าเราเราไม่เคยว่ากันเลยเรื่องนี้
เราไม่สะดุ้งเลยเวลาดูดูอยู่มีสะดุ้งไหม
จำได้ว่าว่าตอนที่ถ่ายบอกพี่แบร์ว่า you're not gonna like this
อื
like you ต้องไม่ชอบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะผมก็ดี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 
อืม อืม อืมเตือนไว้ก่อนแล้ว
อย่าเตือนไว้ก่อนค่ะ
เออแล้วคุณนะคุณเกรงใจเขาบ้างไหม
ผมเกรงใจครับพี่ชมแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานเราครับ
ไอ
เราก็ต้องทำงานเนี่ยฮะ
อืม
เราเกรงใจแล้ว
ผมก็เลยเป็นคนที่ เราเอางานมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วจันจิมีคอมเมนต์อะไรไหมคะ
ครับ ที่บอกชอบมากอะไรเงี้ยครับ แบบเขาเขาก็ติดละครผมแล้วก็ดูเขาก็บอกว่าแบบชอบโก้กับย่าเล่นด้วยกันเลย
แล้ว love scene นะ
อืม
love scene
love scene เขาบอกเยอะจังเลยแต่ว่าแต่เขาก็บอกว่ามันมันมัน make sense เหมือนย่าบอก เพราะว่ามันเริ่มต้นมามันต้องรักกันมากครับ แล้วมันถึงถึงจะแบบเจอเรื่องราวต่างๆ
ที่ดูหวานแล้วก็ใกล้มากๆแล้วเนี่ยยังไงคะย่า
อ๋อ พี่ชมถามหนูว่าอะไรนะคะ
ก็คือว่าของคุณนะเอาจริงๆอ่ะของย่ากับพี่แบร์นี่จริงๆก็คือดูแบบอ่ะเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มก็
ครบทุกคนแล้ว
อ่าไปแล้ว no pressure
No pressure? No.
<laughs>
Um
ขอเอาที่กั้นออกได้ไหมครับไม่ค่อยได้ยินเลย
เออ
<laughs> um ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ อือฮึ
อืม อย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก่อนที่เราจะเห็นเขาแบบว่าอาย่าก็ต้องแบบว่ารู้เบื้องหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาที่เขาไปแบบว่ามีเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันอะไรเงี้ยอย่างของคิมอะไรเงี้ยอยู่ก็รู้เรื่องถูกไหม
อือฮึ เอาจริงๆตอนที่ตอนที่พี่หมากขอคิมอะแล้วแบบหลังจากที่เขาขอเสร็จอะ <laughs> หนูก็หันไปมองพี่แบร์แบบ
อ่าฮะ
หรือว่า <laughs> แบบเราก็หันมามองหน้ากันแบบ
แล้ว
หนอ
เรามีเรามี moment ที่แบบว่าเอ้ยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมีคิดบ้างไหม
พี่แบร์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ เขาแบบเป็นคนที่แบบ
อืม
ถ้าเขาจะให้อะไรหรือว่าถ้าเขาจะทำอะไรให้ เขาก็จะแบบ
อืม
นี่ I ทำนี้ให้นะ อันนี้อืม I ซื้ออันนี้ให้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าเขาจะขอหนูว่าหนูต้องรู้
อืมอืมอยู่จะมี
อือฮึ
jinx นิดนึงคิดว่าจะต้องมีจิง
ค่ะ เพราะว่าเขาเก็บความลับไม่ได้เลย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าบาปบุญสมมติว่าไม่รู้เรื่องเราไม่แบบโอ้โหเขาทำได้ดีมากเนียนมากไม่รู้เลยแล้วแบบบูมอาทิตย์หน้าเขาขออยู่อ่ะพร้อมมา
อย่าแต่เมื่อกี้คำตอบแรกคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแปล
อ่
ใช่ค่ะ
ว่าพร้อมสิแบบ
า
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
หมายถึงว่าแปลว่าก็ไม่คงไม่ไม่ติดอะไร
อ่
ไม่ติด
ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อ
ไม่
า
นั้น
ติดอะไรเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
อ่าเห็นไหม
อ่า โอเคก็แสดงว่ามีลุ้น อืมมีลุ้นอ่ะเอาจริงๆ
ให้ลุ้นเร็วๆนี้ไหม
ว้าว
ย่าดูหน้าแดงนะครับ
พี่จักรแลหนูเปียกมากพูดเลย แค่แค่ถามว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
เร็วๆนี้ไหมคะ
เอาจริงๆสาบานเลยหนูไม่รู้ค่ะ
ไม่แต่เอาจริงๆอ่ะแม่คือคบกันมาจนจนถึงระระดับหนึ่งแล้วก็ด้วยเวลาด้วยอะไรคือเขาเองก็ต้องแบบ คือถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะขอวันไหนแต่ว่าต่างคนมันก็จะต้องต่างรู้ว่าแบบว่าเอ้ยอันนี้มันคือ moment ที่แบบว่ามันมันพร้อมกันทั้งสองคนน่ะนางก็ต้องรู้แหละ
แต่ว่า
อืม
นางก็ต้องรู้ว่าแบบ
next step
อืม
ในใน relationship คือคือสิ่งนั้นค่ะอือฮึ
อืมนะ อ่ะก็ชัดเจนแล้วนี่ชัดมากแล้วนะชัดชัดเจนมากๆแล้วนะเออ
อืม รอลุ้น
ชัดเถอะ
เออ
ไปก็แล้วเนี่ยนะ
ล่าสุดที่ไปทานข้าวกันสองครอบครัวมีคุยเรื่องอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะเรื่องแต่งงานเรื่องอะไร
เอ่ อ <clears throat> จริงๆทานข้าวด้วยกันบ่อยค่ะแต่ว่า รู้สึกว่าแบบแบบเราโชคดีกันทั้งคู่เพราะว่า ฝ่ายครอบครัวทั้งสองคนนะคะแบบไม่เคยกดดันเรื่อง เรื่องแบบแบบความสัมพันธ์เลยค่ะเขาก็แบบแล้วแต่พวกเรามากๆๆๆเลยค่ะ
ที่ยังไม่แต่งเนี่ยเพราะว่าให้เพื่อนไปก่อนเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเออ จะแซงก็ได้ไม่ติดเย่
ไม่เกี่ยวค่ะ อ๋อ ไม่แซง
ไม่แซง
ไม่แซงแน่นอนค่ะ
อืม
แค่แค่แบบ รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างให้คิมก็ปวดปวดหัวแล้วค่ะ
พี่แบร์กับย่าก็ หวานไม่แพ้เขานะคะ
พี่มินเตอร์